สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Magic Maze Pocket เกมที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเขาออกมาเป็นเวอร์ชันบอร์ดเกมที่กล่องค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลย แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาทำมาในรูปแบบใหม่ก็จะเป็นรูปแบบ Pocket ที่สามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้ทำให้กล่องเนี่ยย่อส่วนลงมาเล็กลงค่อนข้างมากนะแต่ว่า feel ในการเล่นของเกมเนี่ยยังจะคล้ายกับตัว Magic Maze ที่เป็นกล่องเวอร์ชันปกติเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของวิธีการ setup แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Meanbook Board Game ด้วยที่ทำการสปอนเซอร์เกมนี้มาให้ทางช่องของผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ของ Meanbook หรือทาง Shopee นั่นเองนะครับโดยที่กล่องเกมนี้เนี่ยจ่ายแบงค์พันมีทอนแน่นอนครับเพราะว่าราคาเนี่ยแค่500นิดเองยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อใน Shopee เนี่ยก็จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆที่ทำให้เกมเนี่ยราคาถูกลงไปด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในส่วนของวิธีการ setup เกมนี้โดยที่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทำการ setup วิธีการเล่นเกมนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยปกติแล้วต้องใช้นาฬิกาทรายนะแล้วก็ตัว Magic Maze เวอร์ชันปกติเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนาฬิกาทรายที่เขาใช้เนี่ยกี่นาทีท่านเพื่อนคนไหนที่ไม่มีนาฬิกาทรายให้ใช้เนี่ยก็อย่าลืมไปโหลดแอปที่เป็นของ Magic Maze ด้วยก็คือมีทั้งในระบบ Android แล้วก็ใน iOS เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้จ้องย้ำเลยว่าเกมนี้จะใช้ในส่วนของนาฬิกาทรายเท่านั้นไม่สามารถใช้ตัวนาฬิกาถอยหลังได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการแบบกลับไปกลับมาทำให้เวลาเนี่ยมันอาจจะมีการแบบเพิ่มขึ้นหรือนับถอยหลังที่ระยะเวลาที่ไม่เท่ากันนะตัวจับเวลาเนี่ยไม่สามารถทำได้เองเริ่มในส่วนของวิธีการ setup อย่างแรกเลยในตัวกล่อง Magic Maze Pocket ตัวนี้จะมีด่านให้เราเล่นด้วยกันทั้งหมด7ด่านเดี๋ยวอันนี้ผมจะลอง setup ที่ด่านแรกก่อนละกันเป็นด่านเริ่มต้นแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็สามารถเล่นซ้ำได้นะไม่ใช่ว่าเล่นด่านนี้แล้วปุ๊บจะมาเล่นซ้ำอีกไม่ได้ก็แต่ละด่านเนี่ยก็จะมีวิธีการชนะเงื่อนไขไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาดูว่าด่านเริ่มต้นของเราเนี่ยจะมีวิธีการชนะยังไงกันบ้างโดยในครั้งนี้เนี่ยผมจะจำลองวิธีการ setup แบบ3ผู้เล่นละกันอย่างแรกเลยให้เราเอาในส่วนของตัวแผนที่เริ่มต้นมามันจะมีด้านหน้าด้านหลังจะมีตัวอักษรเขียนว่าเป็น 1A หรือ 1B ด้านหลังเริ่มเกมมาครั้งแรกเนี่ยเกมบอกว่าให้เราเล่นที่ 1A ก่อนแต่ถ้าเกิดเราเล่นกันมาคล่องแล้วเนี่ยตัวแผ่นเริ่มต้นตัวนี้เราจะเล่น 1A หรือ 1B ก็ได้นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับว่าจะต้องเซตด้านไหนด้านหนึ่งหลังจากที่เราทำการเซตเรียบร้อยปุ๊บก็ให้เอาโทเค็นของตัวเหล่าฮีโร่ของเราเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางโดยสุ่มเลยนะครับตัว4ตัวนี้จะยืนอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้ผมก็ทำการสุ่มมาไว้แบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแผนที่เพิ่มเติมในส่วนของด่านแรกเนี่ยจะใช้แผนที่ตั้งแต่หมายเลข2จนถึงหมายเลข9นะครับเราก็ ทำการ shuffle ให้เรียบร้อยแล้วก็มาวางเป็นกองจั่วไว้แบบนี้ ต่อมาเราก็จะทำการแจกการควบคุมฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยด้วยการ์ดที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ให้เราดูทางมุมล่างขวาตัวนี้ด้วยว่าเราเล่นกันกี่คนนี้ผมเล่นกัน 3 คนอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกการ์ดใบเนี้ยมาที่หมายเลข 3 เท่านั้นก็จะมี 3 ใบก็ทำการสุ่มแจกให้ผู้เล่นให้เรียบร้อยเลย โดยที่การแจกตัวการ์ด direction ไปแล้วเนี่ยให้เราสังเกตดีๆมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นทิศเหนืออยู่ ให้เราวางการ์ดเนี่ยให้เป็นทิศเหนือเหมือนกันด้วย รวมถึง mat ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นทิศเหนือแบบนี้อยู่พยายามวางให้มันเป็น direction เดียวกันนะถ้าเกิดไปวาง direction อื่นเนี่ยเดี๋ยวจะงงกันนะครับอย่างถัดมาอย่างสุดท้ายเลยก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดขโมยก็จะมีด้วยกัน 2 ด้าน ก็วางในส่วนของตัวด้านที่ยังใช้ความสามารถของวาร์ปได้ก่อนนะวางไว้ข้างๆแบบนี้เพื่อเป็นตัวบอกว่าตอนเนี้ยผู้เล่นก็ยังสามารถใช้วาร์ปได้อยู่เดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมมันอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะมีในส่วนของโทเค็น X เนี่ยก็มาทำการวางเป็น supply เรียบร้อยเพราะมันจะมีบางจุดที่เราไปใช้งานแล้วปุ๊บเนี่ยต้องเอาโทเค็น X เนี่ยไปวางปิดไว้ไม่สามารถไปใช้งานเพิ่มได้นั่นเองเท่านี้ในส่วนของวิธีการ setup ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นเกม Magic Maze Pocket กันการเล่นเกม Magic Maze Pocket เนี่ยก็คือเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นคนที่จะคอยคุมฮีโร่ต่างๆนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งเขามาอยู่ในห้างแห่งหนึ่งหน้าที่ของเขาคือเขาจะไปขโมยของตามอาวุธของเขานะครับนักดาบก็ต้องไปร้านดาบ warrior ก็ต้องไปร้านขวานนักปรุงยาเนี่ยก็ต้องไปร้านขายยานะครับนักธนูก็ต้องไปร้านขายธนูให้ได้นะครับแล้วก็ทำการขโมยให้เรียบร้อยจากนั้นหลังจากที่ทำการขโมยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ต้องออกตรงทางออกให้ได้นะครับโดยที่ในส่วนของตัวด่านแรกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นจะต้องออกทางออกที่เป็นทางออกของสีม่วงเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องของทางออกเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีทางออกสำหรับฮีโร่แต่ละสีเลยแต่ว่าในด่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยจะต้องออกทางออกที่เป็นของสีม่วงเท่านั้นถึงจะทำได้ครับถ้าเกิดเราสามารถไปขโมยของเสร็จแล้วก็ออกจากห้างนี้ได้ทันก่อนเวลาที่จะหมดไปเนี่ยผู้เล่นทุกคนก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับนี่คือเป้าหมายของเกมที่เราต้องทำให้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันซึ่งวิธีการเล่นเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าง่ายมากนะครับโดยที่เกมนี้จะไม่มี turn เลยพอทุกคนพร้อมเรียบร้อยปุ๊บก็ให้ทำการกดจับเวลาที่เจ้าตัวแอปตัวนี้อย่างเช่นผมกดให้ดูนะปุ๊บนี่มันก็จะมีเวลาไหลลงมาแบบนี้นะครับเราก็จะทำการเริ่มเล่นเลยโดยที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็สามารถทำการบังคับตัวละครตัวไหนก็ได้เลยแล้วแต่เลยนะครับแต่เกมบอกว่าผู้เล่นทุกคนห้ามพูดกันเด็ดขาดทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มจับเวลาเนี่ยเกมบอกว่าให้เราทำการคุยวางแผนก่อนก็ได้นะครับว่าเราจะทำอะไรกันยังไงใครจะต้องไปทางนี้ใครจะไปเปิดใครจะไป เดินตัวนี้ไปเข้าวาร์ปอะไรเงี้ยก็คุยกันก่อนให้เรียบร้อยพอจับเวลาปุ๊บผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถคุยกันได้แล้วแล้วก็เราจะเริ่มทำการเล่นเจ้าตัวละครที่มีอยู่ในเกมนี้เลยนะครับทั้งหมด4ตัวเนี่ยทีนี้วิธีการเล่นเกมก็อย่างที่บอกไปมันไม่มี turn ใครอยากจะทำตรงไหนก็ทำได้เลยเพียงแต่ว่าห้ามพูดนะครับการบังคับเอาอย่างแรกเลยก็คือการบังคับให้มันเดินขึ้นเดินลงเดินซ้ายเดินขวาก็ให้เราดูเลยไอ้การ์ดฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าอย่างเช่นตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยอยู่หน้าผมผมจะบังคับฮีโร่ได้แค่เดินขึ้นกับเดินไปทางขวาเท่านั้นผมไม่สามารถสั่งให้ฮีโร่ทำอะไรอย่างอื่นได้เลยอย่างเช่นผู้เล่นคนนี้ก็จะสามารถสั่งให้ฮีโร่เนี่ยเดินลงมาตรงนี้ได้แค่นั้นเองผู้เล่นคนนี้ก็จะเดินได้ทางซ้ายไปทางนี้ได้แค่นั้นเองทีนี้ในตัว Magic Maze เวอร์ชันปกติเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เพื่อนมัน งงหรือมันทำอะไรไม่ถูกเนี่ยเขาจะมีไอตัวโทเค็นอะไรสักอย่างนึงเอาไว้เคาะวางข้างหน้าเฮ้ยจะเป็นตัวบอกว่าดูหน่อยดูหน่อยเองจะต้องทำอะไรดูหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันห้ามพูดเพราะฉะนั้นตัวกล่อง Magic Maze Pocket เนี่ยมันจะไม่มีตัวนั้นมาก็อาจจะทำเป็นสัญลักษณ์ทุบโต๊ะก็ได้เนี่ยทุบหน้าเพื่อนเลยเฮ้ยสมมติว่าเราบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยให้มันเดินไปทางซ้ายหน่อยแต่ว่าเพื่อนมันไม่ยอมบังคับสักทีเราก็ บอกมันบอกมันเงี้ยเคาะหน้ามันแบบนี้ให้มันแบบเดินตัวละครทางซ้ายเพื่อนมันก็จะไม่รู้หรอกไอ้ตัวไหนต้องเดินไปทางซ้ายก็เป็นการเคาะเตือนมันเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปจริงเกมนี้เขาห้ามทำอะไรส่งซิกทำหน้าทำตาอะไรนี่เขาก็ห้ามทำนะแต่จริงๆแล้วเราจะแอบทำได้แต่ว่าเพื่อความสนุกของเกมพยายามเล่นให้ตามกฎของเกมไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการเดินเนี่ยตาม direction ตรงนี้เลยอย่างถัดมาก็จะเป็น action ในการขึ้นบันไดเลื่อนนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้สมมติว่าผู้เล่นคนนี้สั่งตัวสีเขียวเดินลงมาตรงนี้แล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยยืนอยู่ตรงพื้นที่บันไดเลื่อนแบบนี้ก็ผู้เล่นคนนี้ก็จะสามารถสั่งให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้ไปได้นะครับนี่คือ action ของการขึ้นบันไดเลื่อนต้องดูดีๆนะคนที่สั่งให้ขึ้นบันไดเลื่อนก็จะมีแค่คนเดียวเท่านั้น2คนนี้เนี่ยจะไม่สามารถสั่งให้ตัวละครขึ้นบันไดเลื่อนเราจะทำ action ได้เฉพาะสัญลักษณ์ที่มีอยู่ข้างหน้าเราเท่านั้นเอง action อย่างถัดมาก็คือการ search นะครับก็คือการเปิด map ไปพื้นที่ถัดไปนั่นเองทีนี้การ search ก็อย่างที่บอกไปเราจะ search ได้เฉพาะตรงพื้นที่ที่มันเป็นรูปแว่นขยายแล้วก็ตรงตามสีด้วยหมายความว่าผู้เล่นตัวสีม่วงเนี่ยเราไม่สามารถเดินมาตรงนี้แล้วก็บอกให้สีม่วงเนี่ยทำการ search นี้ทำไม่ได้นะตัวละครกับตรงพื้นที่เนี่ยต้อง matching สีด้วยอย่างตอนนี้สีเขียวเนี่ยยืน matching เรียบร้อยผู้เล่นคนนี้อีกเขาก็สามารถสั่งให้ search ได้เวลาเรา search พื้นที่ใหม่ก็ให้ทำการหยิบพื้นที่ใหม่ขึ้นมาแบบนี้เราก็เปิดตอนที่เราเปิดมาเนี่ยให้เราดูลูกศรดีๆนะครับมันจะมีทุกการ์ดเลยมันจะมีลูกศรให้เราหันลูกศรเนี่ยไปตรงทางที่เราทำการ search ให้มันเชื่อมกันแบบนี้เนี่ยเราก็จะวางแผนที่ใหม่ไว้แบบนี้โอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของพื้นที่การ search พื้นที่ใหม่อย่างถัดมาก็จะเป็น action ของการ warp แบบนี้นี่การ warp ผู้เล่นคนนี้ก็จะสามารถสั่งให้ตัวละคร warp ได้พื้นที่ไหนที่เราสามารถ warp ได้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นตามรูปนี้เลยแล้วก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ก็ดูเลยว่าตัวละครสีไหนสมมติว่าสีม่วงเดินเข้ามาตรงนี้ก็สามารถ warp ไปยังสีม่วงที่เป็นจุดอื่นได้แต่ตะกี้เปิดทางมาเนี่ยมีเฉพาะสีเขียวแล้วก็สีส้มที่ warp ได้นะสมมติสีส้มมาอยู่ตรงนี้แล้วกันก็ผู้เล่นคนนี้ก็สามารถสั่งให้สีส้มเนี่ย warp จากตรงนี้โผล่มาห้องนี้ได้นั่นเองแต่ทีนี้การ warp เนี่ยจะหมดลงก็ต่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าตัวละครของเราเนี่ยไปยืนอยู่ในร้านขายของที่เขาต้องการจะปล้นเรียบร้อยแล้วครบทุกตัวปุ๊บเจ้าตัวการ์ดขโมยตัวนี้จะทำการพลิกด้านเพื่อบอกว่าตอนนี้ผู้เล่นห้ามทำการใช้ warp แล้วก็การ์ดการบังคับตัวละครของผู้เล่นคนนี้ก็จะทำการพลิกไปอีกด้านหนึ่งด้วยเพื่อเป็นการ remind ว่าเฮ้ยห้ามทำการเล่น warp นะตอนนี้จะต้องทำการเดินอย่างเดียวอย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้ผมสมมุติแล้วกันนะครับพื้นที่ตรงนี้วางไว้แบบนี้เราสังเกตดีๆใน map นี้เนี่ยก็จะมีร้านของ archer เนี่ยโผล่ขึ้นมาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจ้าตัว archer เนี่ยมายืนอยู่บนร้านแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเตรียมขโมยเรียบร้อยแต่ว่าเราต้องพยายามเอาไอ้เจ้าตัวอื่นเนี่ยไปยืนในร้านครบทุกตัวด้วยก็คือมันจะครบไอ้เงื่อนไขเนี่ยมันจะ trigger ก็ต่อเมื่อตัวละครทุกตัวเนี่ยไปยืนอยู่ร้านประจำของเขาให้เรียบร้อยเพื่อทำการปล้นนั่นเองแล้วก็ จะทำการพลิกตัวการ์ดขโมย แล้วก็ความสามารถเนี่ยก็ทำการพลิกด้วยก็คือจากนั้นก็ไม่สามารถทำการวาร์ปนั่นเอง และหลังจากนี้เองผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องพยายามพาเจ้าตัวพวกนี้เดินหาทางออกให้ได้ ทางออกจะเป็นยังไงก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อย่างเช่นนี่จะเป็นรูปเหมือนกับคนหนีไฟเนี่ยก็จะเป็นทางออกสีม่วงก็ตาม mission ของอันแรกเลยเขาบอกว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยจะต้องพยายามเดินออกตรงทางออกที่เป็นสีม่วงให้ได้นี่ก็พยายามเอาตัวละครทุกตัวเนี่ยมาเดินออกตรงนี้ให้ได้ ถ้าเราสามารถทำได้ก่อนที่นาฬิกาทรายจะหมดลงเนี่ยผู้เล่นทุกคนก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง พื้นที่อย่างสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือพื้นที่ที่มันเป็นรูปนาฬิกาทรายแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้เล่นเดินเข้ามาตรงพื้นที่นาฬิกาทรายปุ๊บไอ้เจ้าตัวนาฬิกาทรายที่มันจับเวลาอยู่เนี่ยเราก็ต้องคอยดูจังหวะดีๆให้เรามาทำการกดรูปสลับแบบนี้นี่นาฬิกาทรายก็จะสลับคว่ำอีกทีนึงทำให้แบบระยะเวลาของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่แล้วก็เวลาเพิ่มขึ้นนั่นเองก็เราดูจังหวะที่นาฬิกาทรายเนี่ยมันหล่นลงมาเยอะแล้วเราค่อยลงมาเราก็ทำการสลับเองทีนี้ตอนที่เราทำการสลับนาฬิกาทรายเนี่ยเราสามารถพูดได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเราจะไม่สามารถเดินตัวละครได้ในจังหวะนั้นเองเนี่ยนาฬิกาทรายมันก็ยังทำงานปกติแต่เราก็พยายามปรึกษากันว่าเราจะทำอะไรกันให้เรียบร้อยหลังจากที่หยุดการพูดคุยปุ๊บก็สามารถเริ่มเดินกันต่อได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเอาตัว X เนี่ยมาวางปิดไว้ด้วยหมายความว่าการสลับนาฬิกาทรายตรงห้องนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยจะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนี่ก็คือทั้งหมดแล้วสำหรับพื้นที่ต่างๆของเกมนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็น action แรกเนี่ยก็พยายามแบบเล่นไม่ต้องทำการส่งเสียงเอามือตีโต๊ะข้างหน้ามันบอกว่าเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยต้องไปทางไหนดูหน่อยอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าเกมนี้ต้องอาศัยความรู้ใจของเพื่อนในวงพอสมควรนะครับเราถึงจะฝ่าฟันปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่เข้าใจกันเลยเนี่ยก็อาจจะแพ้ไปก็ลองดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กล่องเล็กพกพาสะดวกนะครับย่อจากกล่องใหญ่มาให้เหลือกล่องแค่นี้สามารถพกพาไปเล่นตรงไหนก็ได้และที่สำคัญเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรนะครับอย่างที่บอกไปมันคุยไม่ได้นะแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะที่ผู้เล่นก็ยังสามารถคุยกันได้อยู่นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับในสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณร้าน Meanbook Board Game ด้วยที่ทำการสปอนเซอร์เกมนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อเกมนี้ก็อย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับนี่คือ Magic Maze Pocket นั่นเองนะครับยังไงสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกันคลิปหน้าผมจะมารีวิวบอร์ดเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย